สวัสดีครับผมจากร้าน โอซี มิวสิค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกีตาร์ทรง Les Paul ตัวนี้นะครับเป็นตัว Siam ราคาผมให้ที่ราคา 3,900 นะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับของแถมมีกระเป๋าให้อย่างดีเดี๋ยวผมไปหยิบกระเป๋าให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับเราจะมีกระเป๋านะครับแถมจากทางร้านให้เลยนะครับมีกระเป๋ามี pick มีสายสะพายมีสายแจ็ค นะครับครบเซตไปถึงเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกรายละเอียดนิดนึง นะครับอันนี้ผม set up ไว้ที่ความสูงแค่1มิลนะครับ ซึ่งก็ผมรู้สึกว่า1มิลเนี่ยบางตัวก็สูงบางตัวก็ต่ำนะครับไม่ได้หมายความว่า1มิลแล้วมันจะต่ำเสมอไปบางตัวก็จะดูสูงหน่อย นะครับมันอยู่ที่ fret อยู่ที่อะไรด้วยแต่ตัวนี้ผมว่า1มิลนิดๆเนี่ยมันโอเคนะครับประมาณผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียง clean นิดนึง ตอนนี้เราก็ เล่นตู้ Fender Champion 100 Champion 40 นะครับที่เมื่อกี้รีวิวไปเมื่อกี้เหมือนกันนะครับก็ใช้กีตาร์ตัวนี้แหละรีวิวนะครับก็รีวิว2ตัวเลยแล้วกัน อันนี้เป็นเสียง clean นะครับต่อไปเป็นเสียงแตกผมขอเลือกเป็น ตัวนี้แล้วกันครับผมไม่ลงรายละเอียดในเรื่องเสียงแตกของตู้นะครับเพราะว่ามีคลิปในเรื่องรีวิวตู้ไปแล้วนะครับ นะครับ ขอโทษนะครับเมื่อกี้พอดีเข้ามาส่งของพอดีนะครับ มาต่อนะครับ ถ้าเสียงแตกนะครับ ประมาณนี้ครับเสียงที่ได้ สนใจสอบถามที่ร้าน โอซี มิวสิค นะครับมีตัวเดียวนะครับตัวนี้เป็นตัวโชว์นะครับหรือตัวเดียวแล้ว นะครับ 3,900 บาทรวมของแถมเรียบร้อยนะครับถ้ารวมค่าจัดส่งด้วย เป็น 4,100 บาทแล้วกันนะครับ4,100 นะครับรวมค่าจัดส่ง 3,900 มารับที่ร้านรวมของแถมให้เรียบร้อยนะครับสนใจแวะมาลองดูได้นะครับจากร้าน โอซี มิวสิค ขอบคุณครับ